สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทาง4ลาวเช้านะครับงวดประจำวันที่ 22 นะครับมีนาคม 2567 นะครับผมก็มีพี่ๆหลายท่านเนาะที่ผมไปเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะครับก็ มีพี่ๆถามมาว่าไม่ลงแนวทางลาวเช้านะครับก็คือว่า ก่อนหน้านี้วันหรือ 2 วันเนี่ยแหละแนวทางผม ไม่เข้าเนาะมีวันหนึ่งไม่เข้าเลยนะครับก็มีพี่ๆสมาชิกนะครับติชมมาเนาะบอกว่า แนวทางไม่เข้าเนาะก็คือว่าไม่ติดตามแล้วประมาณนี้ประมาณ2ท่านหรือ3ท่านนะครับแล้วก็ผมก็เลย คิดว่าถ้าเกิดไม่มีใครติดตามเนาะก็คือว่าจะไม่ลงนะครับจะไม่ลงให้รับชมกันนะครับเพราะว่า แนวทางแต่ละครั้งนะครับพี่ๆผมก็บอกว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมทำไปตามสูตรคำนวณที่คิดคำนวณมาเนาะก็มีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆเนาะแต่จะให้เข้าทุกวันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่ก็เข้าใจนะครับเนาะว่าวันไหนนะครับพี่สมาชิกเนาะได้เสี่ยงโชคแต่ว่าแนวทางไม่เข้าเนาะก็อันนี้ผมก็เข้าใจนะครับเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งก็แล้วกันนะครับตัวเลขถูกใจนะครับแล้วค่อยตามเนาะน้องแอดก็พยายามทำเต็มที่นะครับผม สำหรับแนวทางวันที่22นะครับพี่เช้าวันที่22ก็คือว่าผมได้เขียนไว้แล้วเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เน้นให้นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนก่อนเนาะแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมแล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเป็นเพื่อนใหม่นะครับชื่นชอบในทางลาวเช้าเนาะแต่ว่าไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับ ลาวประตูชัยวันนี้นะครับผมให้4กับ8นะครับพี่ๆ4กับ8ตัวเน้นให้ไปที่81นะครับ41แล้วก็49นะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับให้1กับ7นะครับตัวเน้น73 74 19นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้า จะเป็นประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับ ประชาชนลาวนะครับผมให้4กับ8นะครับผม ตัวเจาะ4 5 4 1แล้วก็8 9นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาวextraนะครับลาวextra 8:30นะครับ ผมให้5กับ1นะครับให้รูด1นะครับ ตัวเน้นให้ไปที่18 10 58 นะครับพี่ๆแนวทางก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวเช้านะครับอย่างที่บอกชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับพี่ๆเนาะคลิปนี้นะครับขอขอบคุณกับการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับหรือว่ารับชมหนังขายาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ